สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Good afternoon, everybody. Welcome to our English class again with me, Teacher Namtarn นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่คลาสการสอนภาษาอังกฤษของพวกเรากันนะคะอ่ะสำหรับวิชาภาษาอังกฤษของพวกเราเนี่ย เราก็ได้เดินทางมาจนถึงบทสุดท้ายของเทอมนี้กันแล้วนะคะ นั่นก็คือบทที่ สี่ หรือ Unit four What are you doing นั่นเองนะคะ บทนี้ชื่อว่า What are you doing? What are you doing แปลว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะในบทนี้เราจะมาเรียนการถามตอบว่าคนคนนั้นเนี่ยกำลังทำอะไรและเรากำลังทำอะไรอยู่นั่นเอง พร้อมหรือยัง If you're ready, let's open the book to page sixty-eight เปิดหนังสือไปหน้า หกสิบแปด กันค่ะเด็กๆอ่าหนังสือหน้า หกสิบแปด นะคะอ่ามาดูคำศัพท์คำที่หนึ่งกันค่ะ ให้ทุกคน repeat after me พูดตามคุณครูนะคะ fishing fishing อ่า fishing fish แปลว่าปลาเนาะ fishing แปลว่าตกปลานะคะ fishing บทนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการเติม ing กันด้วยเด้ออ่ะ ต่อไป อุ้ยเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังเอาเนื้อใส่หม้อเลย การก่อไฟของเขาเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้ก่ออยู่ที่บ้าน ดูเหมือนเขากำลังไปแคมปิ้งอะไรประมาณนี้เนาะ เออสำหรับการทำอาหารเขาจะเรียกว่า cooking cooking Good job ออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ จะได้จำคำศัพท์ได้ The next one, number three เขียนจดหมาย writing writing อ่า โอ้ ต่อไปค่ะ number four นะคะ เป็นกิจกรรมที่ most of the everybody most of everybody loves it ว่ายน้ำ swimming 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 ว่ายน้ำอืม good job. The next one, number five, playing tag playing tag playing tag อารมณ์ประมาณวิ่งไล่แปะ วิ่งไล่แปะกันนะคะ playing tag. Number six, it is the um, it is my favorite hobby. It's my favorite hobby. Sleeping sleeping มันเป็นแบบ my favorite hobby ของคุณครูเลย เป็นเป็น hobby ที่ครูชอบที่สุดนะคะ คือการนอนนั่นเอง ไหนใครชอบนอนบ้างยกมือขึ้น <laughs> โอ้โห ยกกันพรึบพรับพรึบพรับครูเห็นนะ <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวมาทวนคำศัพท์กันใหม่ตั้งแต่คำที่หนึ่งเลยนะคะ Repeat after me นะคะ Repeat after me twice time, okay? The first one, fishing fishing. อ่า Second one, cooking cooking. Number three, writing writing. Number four, swimming swimming.
Number five, playing tag. Playing tag. Number six, sleeping. Sleeping. Good job. อ่าคราวนี้เรารู้จักกับคำศัพท์ต่างๆ ในการทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคำศัพท์กริยาต่างๆ กันไปแล้ว ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนถึงการถามตอบในบทนี้ว่าเราจะต้องถามตอบเกี่ยวกับอะไรนะคะอ่าเรามาดูกันค่ะ หน้า หกสิบแปด นะคะ จะมีคุณครูผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้ากับนักเรียนคนหนึ่งที่กำลังทำอะไร reading อ่านหนังสืออยู่นะคะอ่ะคุณครูผู้ชายคนนี้ถามว่า What are you doing? What are you doing? You แปลว่าอะไรนะ แปลว่า คุณอืมประโยคนี้ก็เลยจะแปลว่า คุณกำลัง คุณกำลังทำอะไรอยู่ แป๊บหนึ่งนะคะคุณครูเขียนช้านิดนึง คุณกำลังทำอะไรอยู่ doing แปลว่าทำนะคะ doing แปลว่าทำ คุณกำลังทำอะไรอยู่ you ในที่นี้หมายถึงเด็กผู้ชายคนนี้เนาะ อืม ถ้าถามเด็กผู้ชายคนนี้เราก็เลยต้องตอบว่า เด็กผู้ชายคนนี้ก็เลยตอบว่า I am reading. I am reading. ฉันกำลังอ่าน I am แปลว่า ฉัน I am แปลว่าฉันนะคะ ฉันกำลังอ่าน ฉันกำลังอ่านหนังสืออยู่อะไรอย่างนี้ อ่านหนังสืออยู่ reading แปลว่าอ่านนะคะแป๊บหนึ่ง reading แปลว่า อ่าน reading แปลว่าอ่านนะคะ อ่ะ เอาใหม่ทบทวน What are you doing? I am reading. What are you doing? I am reading. ถาม I ตอบ you นะคะ นักเรียนค่ะ จดไว้เลยนะคะ ถาม I ถาม you ตอบ I ครูพูดผิดจ้ะ sorry sorry ครูพูดผิด ครูพูดผิด ถาม you ตอบ I เสมอนะคะ ถาม you ตอบ I เสมอเด้ออันนี้ห้ามลืมนะคะอ่า trick ตรงนี้เนี่ยไม่ว่าหนูจะโตขนาดไหน ไม่ว่าหนูจะอยู่ม หก หรืออะไรก็ตาม จะใช้ trick ตัวนี้เสมอนะก็คือถ้าถาม you ต้องตอบ I นะคะ เพราะ you แปลว่าคุณ I แปลว่าฉันไง เออ ถาม you ตอบ I ถาม you ตอบ I What are you doing? I am reading. What are you doing? I am reading แบบนี้ เออ อ่ะ ต่อไปค่ะ page หกสิบเก้า หน้า หกสิบเก้า หน้า หกสิบเก้า อ่ะ หน้า หกสิบเก้า ให้ฝึกถามตอบกันนะคะ เรามาดูข้อที่ หนึ่ง กันค่ะ ประโยคนี้ถามว่า What's he doing? What's he doing? He ในที่นี้แปลว่า เขาผู้ชายอ่า he ในที่นี้แปลเขาผู้ชายนะคะ บทที่แล้วเราเรียนไปแล้ว I you we they he she it ยังจำได้ไหม verb to be ต่างหาก is am are ใช้ยังไง เออหวังว่าทุกคนจะยังจำได้นะคะ What's he doing? ในที่นี้ผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไร กำลังเดินใช่ไหมคะ เดินในภาษาอังกฤษคือ walking ถ้าเราจะตอบนะคะ ก็ให้เอา he มาเลย ถาม he ตอบ he นะคะ เอา he มาเลย he ทีนี้ค่ะ apostrophe s ตรงนี้เนี่ยมันคือ is นะคะ เราก็เอา is มาด้วย he is กำลังเดินคือ walking อ่าคุณครูเขียน walk ผิด sorry กำลังเดินก็คือ walking นะคะ เดิน อืม เป็นไงง่ายไหมง่ายไหมอ่า ข้อที่สอง ถ้าใครยังไม่เข้าใจเราไปดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองนะคะ เขาถามว่า what's she doing? What's she doing? She แปลว่าหล่อน แปลว่าผู้หญิงคนนั้นนี่คือผู้หญิงคนนี้ โอ้โหกำลังแบบวิ่งหน้าตั้งมาเลย วิ่งหน้าตั้งมาเลยนะคะคำว่าวิ่งภาษาอังกฤษคือ running วิ่งภาษาอังกฤษคือ running นะคะ โอเค ทีนี้ถาม he ตอบ he ข้อนี้ถาม she ก็ต้องตอบ she นะคะ เราก็จะตอบได้ว่า she อู้ apostrophe s เหมือนข้างบนเลย ก็จะเป็น she is running นั่นเองนะคะ เป็นไงง่ายไหม ง่ายไหมง่ายไหมโอ้ยง่าย ถาม he ตอบ he ถาม she ตอบ she ใส่ apostrophe s ก็เอาเป็น is ลงมานะคะ ไม่ยาก เรื่อง is am are คุณครูสอนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะ is am are is ใช้กับประธานหนึ่งคน are ใช้กับประธานสองคน ซึ่งผลการเรียนในครั้งคาบที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนักเรียนทุกคนทำแบบฝึกหัดมาได้ถูกค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายเนาะทุกคนทำได้ดีมากคุณครูก็เลยจะไม่ได้สอนใหม่แล้วนะคะ อ่าต่อไปข้อที่สาม number three เขาถามว่า what are they doing? They ในที่นี้หมายถึงนี่เลย พวกเขานะคะ พวกเขา เห็นไหมเขาชี้ผู้หญิงคนนี้เขาชี้ไปทางนู้นเฮ้ย พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ ถ้าถาม they ก็ตอบ they เหมือนเดิมค่ะนักเรียนไม่ยากเลยนะคะ ตรงนี้เขากำลังเล่นฟุตบอลคำว่าเล่นฟุตบอลภาษาอังกฤษคือ playing football นะคะ playing football อุ้ยอ่านออกไหมเนี่ย น่าน่าจะพอได้อยู่เนาะ น่าจะพอได้อยู่ playing football ถ้าถาม they ก็ตอบ they แล้วก็เอา they มาเลยค่ะ they เฮ้ย ตรงนี้ใช้ are ตรงนี้ใช้ are เอา are มาเลยค่ะนักเรียนง่ายมาก They are playing football พวกเขากำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่นะคะ They are playing football เป็นไง easy เหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เออ snake snake fish fish งูงูปลาปลาอุ้ยไม่ใช่นะคะ สำนวนนี้ไม่มีในภาษาอังกฤษนะคะนักเรียน เป็นเป็นมุกของคุณครูเอง อ่ะ ต่อไปค่ะ number four number four เขาถามว่า what are you doing? What are you doing? เห็นไหมถาม you เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ถาม you ตอบ I ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบ I เรากำลังทำอะไรอยู่ คุณครูกำลังสอน คุณครูกำลังสอนอยู่คุณครูจะบอกว่า I am teaching Teaching แปลว่าสอน แต่นักเรียนกำลังเรียน นักเรียนก็ต้องตอบว่า I am studying. Studying แปลว่ากำลังเรียนนะคะ Teaching สอน studying เรียนนะคะ นี่คือตัวอย่างการตอบประโยคของเรา ง่ายไหมทุกคนไม่เห็นยากเลย อ่า ไปหน้าต่อไปกันค่ะ โอเค อันนี้จะเป็น อ๋อ เดี๋ยวคุณครูขอสรุปความรู้ให้ก่อนละกันเนาะ เปิดหนังสือไปที่ page เจ็ดสิบสาม ค่ะ เจ็ดสิบสาม หน้า เจ็ดสิบสาม หน้า เจ็ดสิบสาม เปิดไปเร็ว มาดูการตั้งคำถามกันนะคะคำว่า what แปลว่าอะไรใช่ไหมคะ เรามักจะใช้ขึ้นต้นในการตั้งคำถามต่างๆ เนาะ What are you doing เห็นไหม you ใช้กับ are นะคะ ต่อไป What are they doing? They ก็ใช้กับ are เหมือนกันเนาะ ถ้าเราจะตอบเราก็จะตอบได้ว่าอ่ะอย่าเพิ่งตอบเลยละกัน อย่าเพิ่งตอบ อย่าเพิ่งตอบ มาดูประโยคต่อไปก่อน What is he หรือ What is she doing? จำไว้นะคะ ถ้าเป็น you กับ they เราจะใช้ are แต่ถ้าเกิดว่าเป็น he she เราจะใช้ is ในการถามนะคะ ถ้าตอบ I am I คู่กับ am I คู่กับ am นี่ทวนให้ I am sleeping. They แปลว่าพวกเขามีหลายคน พวกเขาหลายคนก็เลยใช้ are sleeping. They are sleeping นะคะ They พวกเขา เดี๋ยวคุณครูขอเขียนให้ก่อน พวกเขามีหลายคนใช้ are แต่ he กับ she แปลว่าเขาคนนั้นหรือหล่อนคนนั้นนะคะ มีหนึ่งคนใช้ is. She is sleeping อ่ะ จดไว้นะคะ are ประธานสองคน is ประธานหนึ่งคน เออ จดไว้เลยเนี่ย ขอแค่นี้ ขอแค่นี้จริงๆ ให้นักเรียนทุกคนเข้าใจคุณครูก็ดีใจแล้วนะคะจดเสร็จยัง โอเค อ่ะ ไปหน้าต่อไปนะคะ มาทำแบบฝึกหัดหน้า แปดสิบเอ็ด กันค่ะ Open the book to page eighty-one page eighty-one มาทำแบบฝึกหัดกัน โอเคค่ะงั้นครูขออนุญาตขยายก่อนนะคะ เรามาดูตรงนี้กันก่อนเนาะนักเรียน ให้ดูรูปแล้วตอบคำถามนะคะ ข้อหนึ่งเขาถามว่า What are they doing? What are they doing? พวกเขากำลังวิ่งกันอยู่ใช่ไหมคะคำว่าวิ่งภาษาอังกฤษคือ running ขอเปลี่ยนสีก่อน นักเรียนน่าจะมองไม่เห็น running พวกเขากำลังวิ่งใช่ไหมคะ เฮ้ย ถาม they ก็เอา they ขึ้นมาเลยค่ะ ก็จะเป็น they นี่ตรงนี้ใช้ are เราก็ดึง are ลงมาเลยนะคะ They are running พวกเขากำลังวิ่งนั่นเองนะคะ ต่อไป ต่อไป อุ้ยมีผู้หญิงคนเดียวนี่นา ตรงนี้เขากำลังทำอะไร ตกปลายังจำได้ไหม เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วตอนเริ่มคลาส fishing Fishing นะคะเขาถามข้อสองเขาถามว่า what is she doing? What is she doing? แล้วก็เอา she มาก่อนเลยก็จะเป็น she โอ้ใช้ is นะคะ ก็เอา is ลงมา She is fishing หล่อนกำลังตกปลานั่นเองนะคะอ่า number three ทำอาหารเรียกว่า cooking. What is he doing? What is he doing? เอาอะไรขึ้นก่อน นี่เลย เอาประธานมาก่อน เอาประธานมาก่อนก็จะเป็น he ถ้ามี is ค่ะ ก็เอา is มา He is cooking. He is cooking อย่าลืม full stop จบประโยคภาษาอังกฤษอย่าลืมจุด ทุกคนลืมบ่อยมาก คุณครูย้ำเสมอเลย ขึ้นต้นประโยคตัวพิมพ์ใหญ่ จุด full stop เมื่อจบประโยคเสมอ ห้ามลืมนะคะ นักเรียน ถ้าต่อไปนี้ใครลืมครูจะหักคะแนนแล้วนะคะ ถือว่าคุณครูบอกหลายครั้งแล้วอ่ามาดูข้อที่สี่ค่ะ What are they doing? What are they doing? วิ่งไล่แปะ Playing อะไรนะ Playing tag. Playing tag. ประโยคนี้ถาม What are they doing? ประธานคือ they อ่า ประธานคือ they they แปลว่าพวกเขา แสดงว่าในรูปนี้มีสองคนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นใช้ is หรือ are ใช้ are นะคะ They are playing tag. They are playing tag นะคะ พวกเขากำลังเล่นวิ่งไล่แปะกัน ต่อไปข้อห้าโอ้เขียนจดหมาย writing Writing. What is she doing? What is she doing? She she มีหนึ่งคนในรูปมีหนึ่งคนใช้ is. She is writing. อ่า ต่อไปข้อสุดท้าย โอ้กำลังดูดนม ดื่มนมนะคะ ดื่มภาษาอังกฤษเรียกว่า drinking drinking มาเลย What is he doing? He ผู้ชายคนนั้น he มีกี่คน มีหนึ่งคนใช้ is หรือ are คะ is ก็ he is drinking นะคะ เป็นไงง่ายไหม Very easy เออสำหรับวันนี้เราก็ได้แค่ประโยคอะไรนะ เราได้สองเราได้ประโยคในการถามก็คือ What are you doing? What is he doing? หรือ What are they doing? นะคะ แล้วก็จะต้องตามด้วยการตอบก็จะต้องผันไปตามประธานที่เขาถาม ของหนึ่งอย่างใช้ is ของสองอย่างใช้ are ขอแค่นี้ในวันนี้ให้นักเรียนทุกคนจำได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะขอจบคลิปวิดีโอของเราเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนทบทวนบทความบทการเรียนรู้ในวันนี้ให้แม่นยำแล้วก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ทำแบบฝึกหัดกันต่อสำหรับวันนี้ class dismiss บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ